น้ำมะพร้าวปั่นใส่นมข้นหวานน้ำเชื่อมน้ำมะพร้าวเนื้อมะพร้าวแล้วก็ใส่น้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปั่นเลยค่ะ
พอแล้วค่ะ อันนี้น้ำมะพร้าวใช่ไหมคะ ใส่เนื้อมะพร้าวเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำแข็ง คราวนี้ก็ปั่นเลย ใส่น้ำมะพร้าวเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ อันนี้น้ำมะพร้าวของแท้เลยนะคะสดใหม่เลย โหกะพอดีเป๊ะเลย
เหลือค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่เอาอะไรคะ
อันนี้อะไร
เอามะพร้าวปั่นไหมก็ไปเอามะพร้าวให้แม่สองลูกแล้ว แล้วก็น้ำมะพร้าวอีกสามถุง พี่เอาดอกเกลือไปด้วย เช็ดให้หน่อยค่ะพี่